สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่อง puky Thai germany นะคะ สำหรับมุมตรงนี้ก็เป็นมุมเดิมอีกแล้ว ด้านนอกวันนี้อากาศดีนิดนึง มีแสงแดดแต่ก็มีอากาศหนาว เพราะว่าเป็นช่วงของฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนาะมันก็จะมีความสวยงาม แต่ว่ามันก็จะหนาวหนาวเย็นเย็นสภาพอากาศตอนนี้มันก็ถือว่าดีนะคะ ไม่ได้หนาวมาก แล้วก็ตามชนบทก็จะมีต้นไม้ใบไม้ที่มันเปลี่ยนสี มันทำให้เรามีชีวิตชีวาในช่วงใบไม้ร่วง แล้วก็ใบไม้เปลี่ยนสีมันก็จะสวยอีกบรรยากาศหนึ่งสำหรับใครที่ชอบมาใช้ชีวิตในต่างประเทศ อันนี้เป็นหนึ่งเรื่องที่เราควรจะมาไหมก็ควรจะมานะ มันก็จะสวยแล้วมันก็จะไม่ร้อน แล้วมันก็แต่ว่าถ้าเกิดมันหนาวนี่มันก็จะหนาวมาก เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมสุขภาพร่างกาย เตรียมความพร้อมเรื่องสภาพอากาศ และก็อีกหลาย ๆ เรื่องวันนี้มานั่งมุมตรงนี้เราเห็นแล้วว่า สาวไทยหลายคนตอนนี้ที่กำลังติดต่อชาวต่างชาติ คุณรู้ไหมตอนนี้มันมาแบบ อันนี้พูดถึงคนไม่ดีนะ มันจะมาหลอกเราพวกเราที่เป็นผู้หญิงไทย แล้วก็จะใช้วิธีการที่เราเองก็ <laughs> บางทีเราฟังแล้วก็อึ้งนะ มันก็จะใช้แบบ อันนี้คือหลอกว่าตัวเองเนี่ยคือตายไปจากโลกนี้แล้วอุ้ยมันเป็นยังไงปุ๊กกี้ มันถึงขั้นนั้นไหม ถ้าใครหลอกว่าฉันตายไปแล้วเนี่ยให้มันส่งกระดูกมาให้ดูด้วย แต่เรื่องของเรื่องเราจะรู้ได้ยังไง อันนี้เป็นเรื่องราวที่เราไปดูแล้วเราคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์มากๆสำหรับสาวๆในยุคนี้ คือมีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาติดต่อกับสาวสาวไทย แล้วก็ไปมาหาสู่กันนะ แล้วก็รักรักกัน มีความผูกพัน แต่อย่างที่บอกหนุ่มวัยเกษียณ หรือกำลังจะเกษียณ อายุ 60 ขึ้นไปเนี่ย บางคนเนี่ย บางคนก็น่ารักมาก ถ้ามาสัมผัสที่นี่จริง ๆ นะสำหรับหนุ่มวัยเกษียณที่เราเคยสัมผัสแล้วเราไปช่วยแกหนึ่ง แกใจดีมาก สองแกแบบ คือจริงใจอะจริงใจแล้วดูแบบสุภาพ แล้วเราไม่เคยคิดเลยนะว่า ถ้าคนแก่เจ้าเล่ห์มันจะถึงขั้นนั้นไหม มันมีบางคนที่ไปประเทศไทย คือรู้เยอะ ไหนๆฉันก็อายุเยอะ60-70แล้วฉันขอมีความสุขในชีวิตบั้นปลายนะคะ ก็คิดว่าจะแต่งงานกับผู้หญิงไทยสักคนหนึ่งก็คือ บอกผู้หญิงไทยคนนี้ว่าฉันเนี่ยอยากจะแต่งงานกับเธอนะทำให้ผู้หญิงไทยใจฟูไหมล่ะ ใจฟูสิ โอ้โหเขาจะแต่งงานกับฉัน แล้วให้เงินเธอไปเรียน ประเทศเยอรมันก็เรียน R1 ถ้าไม่เรียนก็ไม่สามารถทำวีซ่าแต่งงานได้ เธอก็เรียน แล้วสุดท้ายยังไงรู้ไหม ระหว่างการเรียนคือมันก็ใกล้จะสอบแล้วแฟนชาวต่างชาติเนี่ยจะบินมาประเทศไทย ก็เลยบอกว่าให้ไปรอที่ สถานที่ท่องเที่ยวหรือที่โรงแรมหรือที่อะไรก็ได้ให้เธอสอบเสร็จก่อนสักอาทิตย์หนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยตามไป พอสอบเสร็จอะไรเรียบร้อยก็ไปเจอกันปกติคุยปกติแล้วจนถึงเวลาที่ชาวต่างชาติบินกลับก็กลับต่างประเทศตัวเองก็มีความหวังว่าฉันเดินเรื่องแต่งงานฉันจะต้องไปใช้ชีวิตคือคนเรามันมีความหวัง แล้วก็จะโทรติดต่อสามีที่เดินทางกลับต่างประเทศติดต่อไม่ได้ทุกช่องทางบล็อกทุกอย่างเงียบ รุย ผิดปกติไหมผิดนะแต่ผู้หญิงไทยก็คิดว่าเธอไม่สบายหรือเปล่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่าจนกระทั่งมีข้อความส่งมาบอกว่า ประมาณว่าเป็นเพื่อนชาวต่างชาติก็คือเราไม่รู้ญาติพี่น้องเขาเราไม่เคยไปไง บอกว่าผู้ชายคนนี้เสียชีวิตลงแล้วเพราะว่า หลังจากกลับประเทศไทยไปเนี่ยแล้วเกิดอาการติดเชื้อป่วยนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปสั้นๆว่าเขาได้เสียชีวิตลงแล้วผู้หญิงไทยเสียใจค่ะ เสียใจเศร้าโศก ความหวังฉัน ล้มเหลวแล้วก็รักเขาแล้วเขาตายไปก็ไม่ได้ มีโอกาสดูแลหรือพูดครั้งสุดท้ายผู้หญิงไทยก็ เสียใจ แล้วก็ทำใจจนกระทั่ง ก็คิดว่า ตอนนี้จุดมุ่งหมายคือถ้าเกิดคุยกับชาวต่างชาติต้องเอาคนที่หนุ่มหน่อยไม่เอาแล้ว60ขึ้นไปเนี่ยก็เอาสัก ผู้หญิงไทยอายุ30 30กว่า35อย่างเงี้ยก็จะหาผู้ชายสัก40ประมาณ40ก็ไปหาใหม่จนกระทั่งได้ผู้ชายมา ก็นัดเดทกันแต่ผู้หญิงคนนี้ก็ดูแล้วว่ามันไม่ใช่ก็ไปบอกเขาว่า เธอไม่ใช่สเปคฉันนะ แต่ผู้ชายคนที่เขาบินมาเดทกับเธอเขาก็เข้าใจนะชาวต่างชาติเขาจะไม่ปล้ำคุณนะ ถ้ายิ่งเขาไปประเทศไทยเนี่ย ถ้าคุณไม่ยอมเนี่ยเขาจะไม่มีการข่มขืนเขาจะระวังตัวมาก เพราะถ้าเกิดเขาข่มขืนแล้วมีคดีความในประเทศไทยเนี่ยเขาจะไม่สามารถมาที่นี่ได้อีกเขาจะไม่ทำ 100% นอกจากคุณยินยอมอันเนี้ยเราต้องเข้าใจไว้ก่อน เนาะคือหลายคนจะไปฟ้องเขาข่มขืนฉันโดยที่เราไปหาเขาที่โรงแรมเนี่ยมันก็จะยากตำรวจก็จะบอกว่าเธอมาหาเขาถึงที่ห้องแล้วเธอจะไปแจ้งความว่าเขาข่มขืนเธอมันย้อนแย้งมัน จะทำไม่ได้มันจะยาก จนกระทั่งเดทกับผู้ชายคนนี้แล้วก็คืออย่างที่บอกนะก็ไปที่พัทยาป่าตองที่ชาวต่างชาติมา ก็เลยผู้ชายคนนี้ก็ปฏิเสธไปเธอก็ยังไม่กลับเธอก็คือไหนๆก็มาแล้วก็ก็เที่ยวนู่นนี่นั่นเผอิญ ไปเจอสามีของตัวเองที่บอกว่าตายแล้ว แจ็คพอตไหมคนเราถ้ามันจะความลับมันจะแตกก็ความลับไม่มีในโลก ไปเลยไปสืบเสาะว่าชื่อนามสกุลมันก็ใช่ไงนึกว่าเป็น ฝาแฝดที่ไหนได้สามีตัวเองที่บอกว่าตาย ก็ไปเจอว่าเอ้า ชิบหายละฉันโดนหลอกโดนผู้ชายคนนี้หลอกแต่ผู้หญิงคนนี้ไม่เข้าไปโวยวายนะคือคุณฉลาดแหละคุณไปโวยวายคุณก็จะไม่ได้อะไรผู้ชายถ้าเขาบอกว่าเขาไม่รักแล้วหรือเขาเงียบไปเฉยๆเนี่ยแล้วมาปรากฏตัวอะไรเงี้ยถ้าเราโวยวายได้ไม่ได้แต่ใครเสียเราเสียเราจะได้เขากลับคืนมาไหมไม่มีทาง เราทำได้แค่มาแชร์และบอกต่อให้กับสาวๆที่กำลังคิดว่าหนุ่มวัยเกษียณเขาจะจริงใจกับเราเขาอยากจะแต่งงานกับเรา จริงๆบางครั้งมันก็ไม่ใช่ ถึงแม้ว่าเขาจะอยากจะแต่งงานกับเราแล้ว มันก็เปลี่ยนไปได้ เขาเลยอยากจะมาให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับสาวๆที่กำลังออกเดทกับหนุ่มวัยเกษียณหรือหนุ่มไหนก็แล้วแต่ แล้วอยู่ๆเขาหายไปเนี่ยจง รู้ไว้เลยว่าหนึ่ง เขาไม่อยากไปต่อกับเรา หรือสองเขารู้ละว่าชีวิตของเขาไม่ต้องการใครมาผูกมัด เขาอยากจะเอาผู้หญิงคนนี้ไปเรื่อยๆผู้หญิงคนนั้นไปเรื่อยๆ จนผู้หญิงคนนี้ก็ไปถาม ในสาวบาร์ที่มาบอก เขาก็บอกว่าผู้ชายคนนี้เปลี่ยนผู้หญิงไปเรื่อยๆ คนนี้อาทิตย์หนึ่งคนนู้นอาทิตย์หนึ่งก็ถึงบางอ้อ สิ่งที่เราทำได้ก็คือ ปล่อยเขาไปเถอะ หรือคุณอยากจะมีเรื่องมันก็มีเรื่อง แต่ว่าเขาจะไม่กลับมา เขาอาจจะเจอทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว จนเขาก็ไม่แคร์แล้วว่ายังไง เขาถือว่าเขาให้เงินเราเล็กๆน้อยๆ แล้วก็จบไปโดยที่บอกว่าฉันตายแล้ว ตายไปจากโลกนี้แล้ว คือตายไปจากชีวิตเรา แต่ว่าไปมีชีวิตใหม่กับผู้หญิงคนอื่น สุดท้าย คลิปนี้เป็นคลิปที่ให้ระวัง เรื่องที่เราไม่คาดคิดเนี่ย มันทำได้หลายเรื่องสำหรับคนที่เจ้าเล่ห์ ผู้ชายเจ้าเล่ห์ มีดีมีเลวเหมือนกันถ้าอย่าคิดว่าชาวต่างชาติเขาจะดีแล้วเขาจะจริงใจเขาจะไม่หลอกเรา มันไม่จริง เพราะฉะนั้นถ้าฟังคลิปนี้แล้ว จงสังเกตให้เยอะๆ เราจะได้ไม่เสียเปรียบเราเป็นผู้หญิงด้วยกันที่เขามาแชร์ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆช่องที่เขามาแชร์ เราคิดว่ามันมีประโยชน์มากๆนะคะ สุดท้ายก็เช่นเคย ก็อยากจะขออวยพรให้ใครที่คิดหวังสิ่งใดนะ ก็ให้ประสบความสำเร็จนะ ทุกประการไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ Tschüss.